ซ้ำเฮ้ยไอตัวใหม่ตัวหนึ่งเฮ้ยสุดยอดเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้เลยท่านผู้ชมเฮ้ยทีเดียว ทีเดียวออก เฮ้ย
หากท่านกำลังมองหาเว็บขาย ID เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตรไกหน้าเชล บัตรเติมเกมออนไลน์ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ ไม่โกงไม่เกรียน100%แน่นอน ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม
ฮัลโหลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วครับท่านผู้ชมเป็นไงไม่อยากจะคุยครับนั่งจิบชาสักหนึ่งที เอาละครับวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาเป็นตู้ lucky นะครับนี่ไม่ใช่กิจกรรมหรอกเปิดขายแล้วครับท่านผู้ชมตัวละครใหม่นะครับ สุดยอดนักสตรีมเมอร์นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้นี่โหดมากนะครับ skill ของเขาก็คือ เมื่อ มีคนดูนะครับเพิ่มขึ้นนะครับเขาจะลดอัตราคือลดเปอร์เซ็นต์นะครับเมื่อถูกยิงหัวใช่ไหมครับ damage จะถูกลดทอนลงนะครับสูงสุดถึง 25% เลยคือเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดมีคนดูยิ่งเยอะเนี่ยมีโอกาสที่โดน AW เป่าหัวแล้วไม่แตกนะครับท่านผู้ชมคือแบบว่าลด damage ตรงนั้นนะครับและที่สำคัญคือถ้ามีคนดูเยอะๆนะครับก็คือเหมือนกับว่าเราฆ่าได้เยอะหรือว่ามีคนดูเราเยอะอย่างเงี้ยเราไปฆ่าคนคนหนึ่งที่มีคนดูเยอะ เราสามารถที่จะยิงได้แรงขึ้นนะครับยิงส่วนต่างๆของร่างกายได้แรงขึ้นสูงสุด 15% ครับท่านผู้ชมคือคิดดูถ้าใส่คู่กับไฮยาโตะครับปกติไฮยาโตะเกาะจอเกาะอยู่ที่ 10% เนี่ยตัวนี้ยิงส่วนไหนก็แล้วแต่ครับแรงขึ้น 15% นะครับถ้ามีคนดูเยอะนะครับบอกเลยว่าโคตรโกงนะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะมาสุ่มให้ดูนะว่าสุ่มง่ายไหมนะครับจัดไปสัก500เพชรครับท่านผู้ชมครับในตู้ lucky นี้ครับก็จะนอกจากตัวละครนี้นะครับก็ยังมีพวกตั๋วนะครับแล้วก็มีเซตตัวละครอื่นๆด้วยนะครับนี่ บอกเลยว่าของดีมากมายครับท่านผู้ชม นี่ครับมีตัวละครใหม่ๆด้วยนะครับที่เรายังไม่มีนะครับก็สามารถมาสุ่มกันได้ในทีเดียวนะครับจัดไปครับ10ครั้งแรกผมจัด10เลยครับท่านผู้ชมเพื่อทุกคนครับจังหวะนี้เอ้ยแต่กล่องไม่ทอง เฮ้ยชิ้นส่วนครับชิ้นส่วนเฮ้ยซ้ำซ้ำซ้ำเฮ้ยไอตัวใหม่ตัวหนึ่งเฮ้ยสุดยอดเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้เลยท่านผู้ชมเฮ้ยทีเดียว ทีเดียวออก เฮ้ย ออกง่ายเหมือนได้ฟรี
Nope.
อะไรเนี่ยเฮ้ยอย่าบอกอะไรออกเยอะ โอ้ตัวนี้ออกเทียบ เฮ้ย เกิน ทีเดียวครับท่านผู้ชม คือแบบ เฮ้ยออกง่ายไหมเนี่ย ออกไปแล้ว ได้แล้วครับท่านผู้ชม คือ ผมสุ่มทีเดียวออก ดูดิ เฉย นี่ครับท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ย ออกง่ายเหมือนได้ฟรีโอ้โหท่านผู้ชมดูดิ เฮ้ย อะไรกันนี่ครับ เปิดอย่างนี้ต้องเปิดช่อง skin กันครับ วิธีเปิดช่อง skin ก็คือใช้เงินนะครับ ในการเปิดนะครับ คือแบบว่า แต่ มันออกง่ายไหม แล้วก็ up level ด้วยการ์ดครับท่านผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยวใช้การ์ดม่วงดีผมมีการ์ดม่วงมาเนาะ เดี๋ยวผมไปดูนะว่าผมแลกการ์ดม่วงได้ไหมครับ วิธีหาการ์ดม่วงก็คือเข้ามาในตัวแรกนะครับ ก็ลองมาสุ่มกันได้นะท่านผู้ชมคือแบบ เฮ้ยออกง่ายจริงคือแบบ ผมงงเลยคือผมสุ่มทีเดียวออกผมตอนแรกผมกะว่าผมสุ่ม500เพชรเลยนะถึงจะออก กลายว่าสุ่มทีเดียวออกเฉย เฮ้ยออกง่ายไปไหมเนี่ย ง่ายจริงครับท่านผู้ชมคือแบบ300เพชรออกแล้วโอ้โห เกินไปท่านผู้ชมดูดิ เฮ้ย แค่300เพชรผมได้แล้วท่านผู้ชมผมไม่รู้จะทำอะไรต่อเลยตอนแรกคือผมกะผมจะสุ่มแบบหลายเพชรนะ กลายว่าผมสุ่มทีเดียวมันออก ผมก็เลย งงเลย ผมจะทำอะไรต่อเนี่ยอ๋อลืมไปผมจะอธิบายครับ ผมไปไม่เป็นแล้วครับท่านผู้ชมคือแบบว่ามันออกง่ายจริง skill ที่แนะนำไม่ใส่ก็มีไฮยาโตะนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าต้องมี skill A ล็อกมาด้วยนะครับ เป็น skill ที่โปรดอยู่นะครับสำหรับทุกคนนะครับแล้วก็ ถ้าใครที่เล่นกับเพื่อนนะก็ใส่เป็นนี่ครับล็อกเป้านะถ้าเกิดใครเล่นคนเดียวก็ใส่วิ่งก็ได้นะแต่ผมใส่ล็อกเป้าแล้วกันนะครับหลักๆนะครับ skill ติดตัวตอนนี้เลเวล5นะครับเมื่อมีผู้ชมนะครับหรือว่าสังหารศัตรูได้จะได้รับค่าความเสียหายจากการยิงหัวลดลงนะครับ 4.5% สูงสุด 30% นะครับ และยิงส่วนต่างๆนะครับของร่างกายนะครับแรงขึ้น 4.5% สูงสุด 20% เลยครับท่านผู้ชม ก็คือถ้าตอนแรกเราฆ่าได้คนหรือมีคนดูเราคนหนึ่งเราจะยิงเข้าคนอื่นนะยิงคนอื่นได้แรงอยู่ที่ 4.5% เลยนะครับแล้วก็ลด damage ที่ยิงเข้าหัวเรานะครับ 4.5% นะครับแต่ถ้าเกิดมีคนดูเราเยอะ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 มากนะครับหรือว่าเราไปสังหารศัตรูได้เยอะมากเป็นแบบสายล่าอย่างเงี้ยเราจะสามารถยิงศัตรูแบบว่า แรงขึ้นถึง 20% โอ้โหโคตรโกงท่านผู้ชม บอกเลยว่าโกงมากคือแบบ โกงจริงคือแบบตัวละครนี้คือโคตรโกง หน้ามีท่านผู้ชมคือแบบว่าโอ้โห แล้วสุ่มง่ายอ่ะท่านผู้ชมดูดิทีเดียวออกโอ้เหลือ200กว่าเพชร งั้นจัดไปครับ เพชรที่เหลือครับผมก็จะไปเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ตอนแรกผมว่าผมจะไปสุ่มกิจกรรมใหม่แต่ผมลืมไปว่า เหมือนมีตั๋วยูโวขายในกิจกรรมไอดอลนะครับไอดอลยังไม่ไปตั๋วยูโวซื้อไปแล้วเหรอ เปียว ผมซื้อตั๋วยูโวไปแล้วผมสุ่มไปยังตั๋วยูโว สุ่มไปแล้วด้วยผู้ชมโห ผมว่าจะซื้อตอนแรกผมว่าจะเอาตัวยูมาสุ่มนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ากิจกรรมไอดอลผมซื้อไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับ งั้นก็มาหมุนกิจกรรมนี้เล่นแล้วกันท่านผู้ชมคือแบบเพชรผมเหลือครับ มาดูที่ว่าเผื่อผมจะดวงดีอีกนะครับท่านผู้ชมคือแบบว่า ออกง่ายเกิน เอาไอวอออกเฉย เอาผ้าปิดปากก็ออก เอา เฮ้ย เฮ้ย เอาจริง งงเลยครับท่านผู้ชม เฮ้ย ไอวอออกผ้าปิดปากออก ตัวละครออก ถ้าเพชรออกด้วยในฮาเลยเนี่ยดูดิไอวอกับผ้าปิดปากออกเฉย เอาสิครับท่านผู้ชมคือแบบ อะไร คืออะไรอ่ะ ผมดวงดีใช่ไหม เฮ้ยท่านผู้ชมดูดิคือแบบคนมันดวงดีอะครับคือแบบ เฮ้ยไอวอก็ออกไฟปากก็ออกครับท่านผู้ชมแบบ งงเลยเนี่ยงงนะครับนี่ อะไรกันครับนี่ ล็อกหรือเปล่าไหนเอ่ยไหนเอ่ยนั่นนะครับไอวออยู่ไหนผมไม่แน่ใจ เอาแล้วครับท่านผู้ชมคือแบบว่า ไหนไอวอ เนี่ยไอวอออกเฉยดูดิ เฮ้ยสุ่มทีเดียวไอวอออกครับท่านผู้ชมคือแบบ เกินไป เฮ้ย มันก็ออกง่ายเกินไปท่านผู้ชมคือแบบแค่ตัวละครสุ่มทีเดียวออกผมก็อึ้งเลยนะครับเจอไอวอออกนะครับนี่ครับส่วนนี้ก็ หัวขาวดีกว่าผมว่า หลักๆคนชอบหัวขาวนี่ครับจังหวะนี้ เสื้อเหลืองเฮ้ยเสื้อเหลืองไม่เหมาะ ไหนลองหัวของเขาสิครับหัวของเขา ผ้าปิดปากไม่เข้านะผมว่า นี่มันต้องอย่างนี้ท่านผู้ชมโอ้ เฮ้ยออกง่ายเหมือนได้ฟรีอะไรเหมือนกันครับนี้ท่านผู้ชม คือแบบไม่รู้จะพูดยังไงเลยครับคือ ออกกันง่ายๆอย่างเงี้ย คือนึกจะออกก็ออก ผมนี่แบบงงแล้วอันนี้อย่าบอกว่าซองดำออกด้วยนึกว่าซองดำจะออกนะครับ ถ้าซองดำออกมาด้วยนี่มีฮาแน่ๆครับท่านผู้ชมบอกเลยว่า เปิดชิ้นส่วนของจางครับโอ้มี400ออกมามั่ง คือแบบ เฮ้ยแล้วแบบตัวละครนี้บอกเลยว่าผมใช้แน่ๆครับใช้เป็นตัวหลักแน่นอนครับท่านผู้ชมบอกเลยว่า คือมันโกงมากครับคือถ้าเราสังหารศัตรูได้หรือว่าเราสังหารศัตรูที่ว่ามีคนดูเขาเยอะใช่ไหมครับ นอกจากว่าเขาจะยิงเรา damage ลดลงนะครับคือเราจะถึกขึ้นแล้วนะ เรายังสามารถที่ยิงเขาได้แรงขึ้นด้วยครับท่านผู้ชมคือบอกเลยว่าตัวละครนี้โกงมาก เป็นตัวละครที่โคตรโกงครับท่านผู้ชมคือแบบว่า คือแบบหน้ามีอ่ะต้องมีอ่ะคือแบบมันโกงจริงสำหรับใครที่เป็นสายบวกสายปะทะนะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่า โกงจริงตัวเนี้ยโกงมากแล้วคือแบบ ออกง่ายเกินคือแบบทีเดียวออกโอ้โห อะไรเนี่ยคือแบบเหมือนกับว่า เหมือนแบบล็อกไว้แล้วอ่ะให้ผมได้อะไรเงี้ยคือแบบ อะไรกันครับนี่คือแบบ ได้เสื้อด้วยครับคุณผู้ชม ครับจังหวะนี้ คือผมงงเลยนะตอนเนี้ยตอนแรกผมเกาผมสุ่ม500เพชรแน่ๆกว่าจะออกเนี่ย กลายว่าผมสุ่มทีเดียวแล้วผมได้เลยผมก็เลยแบบ ได้เหรอ อะไรอย่างงี้นะครับคือแบบ งงเลยโห เฮ้ยสุ่มง่ายจริงครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมมาสุ่มกันได้นะครับท่านผู้ชมเริ่มต้นที่30เพชรนะครับหรือสุ่มทีเดียว300เพชรก็ได้นะครับ แต่ถ้าถามผมมีคนถามนะบอกสูตรนะครับพี่ครับพี่ครับทำยังไงถึงจะสุ่มทีเดียวได้นะครับพี่บอกสูตรง่ายๆให้เอาไหมครับ ง่ายๆครับท่านผู้ชม น้องตั้งสติดีๆนะครับกั้นหายใจไว้นะครับนึกถึงหน้า GM ครับ <laughs> รับรองน้องสุ่มได้แน่ครับ <laughs> ก็ว่าเรียบร้อยนะครับก็ ตอนนี้ก็ สุ่มได้เฉยครับส่วนแคนสาขา2ก็ตอนนี้40คนผมรับบัตรให้แล้วนะสำหรับแคนสาขา2นะขอบคุณนะครับสาขา2นี่ ต้องขอบคุณลูกแคนจริงนะครับคือทุกคนแบบว่าพยายามกันได้ดีมากนะครับตอนนี้อินซีแดง 5,000 แต้มไม่ออน4วันนะเห็นเขาว่าไปสอบนะครับตอนนี้ก็ ไม่เป็นไรครับคนไหนที่สอบเนี่ยเอารุ่มอร่วยให้ได้นะครับแต่ต้องบอกก่อนล่วงหน้านะครับก็ ขอบคุณจริงครับคลิปนี้ก็คงจะจบไปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ ติดตามได้ที่ใครอยากดู stream ผมนะครับติดตามได้ที่ช่อง pjtpe 2นะครับแล้วก็นี่ กิจกรรมวันนี้ครับเกือบลืมพูดครับนี่เสื้อมงคลยังไม่จบนะครับ map มงคลนะครับคือจะเปลี่ยนไปเรื่อยวันนี้เป็นของวันเสาร์นะครับ ก็ต้องใส่เสื้อสีนี้นะครับเดี๋ยวผมขอไปซื้อก่อนนะครับเพราะว่า ตัวนี้ผมยังไม่ได้ซื้อนะครับเดี๋ยวผมไปซื้อเสื้อแป๊บนึง เดี๋ยวผมจะบอกนะว่าเสื้อตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมมาทำคลิปบอกทุกวันเลยแล้วกันครับว่า วันไหนใส่เสื้อตัวไหนนะครับทุกคนจะได้ว่าไม่พลาดนะครับ แล้วก็เสื้อคอเต่าที่ทุกคนอยากได้กันมีขายนะผมก็อยากได้เหมือนกันแต่แพงครับ <laughs> ไว้ก่อนยังไม่มีตังค์ซื้อครับ มีขายนะครับจะบอกว่าใครอยากได้เสื้อคอเต่าเสื้อคอเต่ามีขายนะจ๊ะ โอ้ 2,000 กว่าเลยเหรอ เอาเรื่องนะเนี่ย มาแล้วครับซื้อไปทุกวันครับต้องใส่ทุกวันครับ ซื้อไปครับ มีอีกไหมครับ สีม่วงยังไม่ได้เซิร์ฟนี่ครับ โอเคครับตรงไหนมีอีกไหมเหมือนผมจะซื้อครบแล้วป่ะ น่าจะซื้อครบแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเคครับผมซื้อครบแล้วก็ไปดูครับวันนี้นะครับ วันนี้นะครับเป็นวันเสาร์นะครับต้องใส่สีไหนเอ่ยอันนี้วันจันทร์วันพุธวันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์นะครับสีม่วงนะครับท่านผู้ชม คือวันนี้ต้องใส่เสื้อสีนี้นะ ในการลงไปเล่นนะครับถึงจะได้ภารกิจนะครับภารกิจของวันนี้นะครับแล้วก็ นี่ครับเป็นภารกิจของวันนี้ครับเล่น3รอบจะได้นี่ครับตั๋วนะครับแล้วก็ไปไล่ชุบเพื่อน4ครั้งเอ้ย อันนี้ไม่ได้ชุบเพื่อนครับภารกิจวันนี้ ลงเล่น 3 รอบแล้วเก็บ AirDrop 4 ครั้งครับท่านผู้ชม ภารกิจของวันนี้เป็นการเก็บ AirDrop นะครับ ก็คือท่านผู้ชมต้องเก็บ AirDrop นะครับ ย้ำว่าของวันนี้เป็นการเก็บ AirDrop นะครับ ไม่ใช่ชุบเพื่อนนะครับ ลงเล่น 3 เกมแล้วก็ไล่เก็บ AirDrop นะครับ หารถแล้ววิ่งไล่เก็บ AirDrop นะครับ แต่ว่า ก็ต้องใส่เสื้อตัวนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ วันเสาร์นี้ครับตอน 11 โมงนะครับ ดูด้วยกันนะครับ รับด้วยกันนะครับ ก็คือ GM นะครับจะมีการนะครับ stream นะครับ การแข่งขันนะครับ Free Fire Pro Champion League นะครับ ก็อย่าลืมไปรับชมกันได้ครับทางช่อง YouTube ของ Garena Free Fire นะครับ ช่วยกันดูนะครับลุ้นนะครับ รับตัวละครแล้วก็หินแปลงร่างฟรีนะครับ ถ้าคนดูครบ 100,000 คนจะได้ตั๋วปืนกับตั๋ว diamond ฟรีทั้งเซิร์ฟนะครับ ถ้าคนดูถึง 150,000 คนจะได้ท่าเต้นฟรีทั้งเซิร์ฟนะครับ ถ้าคนดูถึง 200,000 คนคือคนดูรวมกันนะครับ พร้อมกันนะครับ 200,000 คนจะได้หินนะครับ ถ้าคนดูพร้อมกันถึง 250,000 คนจะได้เป็นชุดบูพีสนะครับ ของ เอร็อกไปเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วถ้าเกิดคนดูรวมกันถึง 300,000 คนนะครับท่านผู้ชมรับไปเลย skin ปืนนะครับกินส์MC1 กินซฟรีป่ะครับน่าจะใช่นะครับ เป็นลายนะครับ ลายสิงสารสัตว์นะครับลายเหมือนจะเป็นแบบว่าลายแฟนตาซีนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ ไปช่วยกันดูได้นะครับ วันนี้นะครับ วันเสาร์ทุกคนน่าจะหยุดนะครับ ตอน 11 นาฬิกานะครับ ที่ช่อง <laughs> ที่ช่อง Garena Free Fire นะครับ <laughs> จะพูดถึงช่องตัวเองซะแหละ ก็อย่าลืมนะครับโอ้โหแต่ว่า ออกง่ายเกิน <laughs> ออกง่ายเหมือนได้ฟรีอะครับท่านผู้ชมผมไม่อยากจะคุยอะครับ ไปแล้วครับ อย่าลืมนะครับ สูตรง่ายๆคือ ตั้งสติดีๆ นึกถึงหน้า GM เอาไว้นะครับ บ๊ายบาย